สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการค้าวันที่ 11 มกรานะคะ โดยจะบอกว่าออกใบเสร็จรับเงินเพื่อชำระอินวอยซ์ขายนะคะ เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 นะคะ จากบริษัทจักรยาน LA จำกัดนะคะ ได้รับเช็คเลขที่ 8829817 นะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์สาขานครปฐมค่ะ ลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 54 นะคะ รับชำระเต็มจำนวนค่ะ แล้วเราก็จะเข้ากันที่โปรแกรมกันเลยนะคะ ที่โปรแกรมนะคะ เราจะเข้ากันที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ จากนั้นกดปุ่ม Workflow แล้วเราก็จะเข้ากันที่ใบเสร็จสินค้านะคะ หรือ RI ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะให้เรารู้ว่าสาขาถูกต้องหรือไม่ เล่มเอกสารที่เราใช้คือเล่มนี้ใช่หรือไม่ ในที่นี้ถูกต้องแล้วให้กดปุ่มโอเคค่ะ เมื่อเราเข้ามานะคะ ก็จะมีเอกสารอยู่1ใบนะคะ ในที่นี้ให้เรากด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิง เรายังไม่ต้องใส่นะคะ เราจะให้โปรแกรมรันให้วันที่เอกสาร ก็คือวันที่ 11 มกรานะคะ 11/01/54 ค่ะ ค่ะ เมื่อใส่วันที่เอกสารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากันที่รหัสลูกค้าค่ะ และลูกค้าถ้าเราจำไม่ได้ก็ให้ใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ ลูกค้าที่เราต้องการ ตอนนี้เรากำลังดีลกับบริษัทจักรยาน LA นะคะ ก็คือ C-01 ค่ะ ให้กดปุ่ม Enter แล้วกดเลือกได้เลยค่ะ โปรแกรมจะบอกว่าชื่อในรายงานภาษีจะใช้เป็นชื่อภาษาไทยใช่ค่ะ เราจะกด yes ค่ะ เมื่อเราได้รหัสลูกค้าและชื่อย่อลูกค้านะคะ เราจะมาดูกันที่รายการ invoice นะคะ ในคอลัมน์ type ให้เราคีย์จุดลงไปค่ะ คีย์จุดแล้วกด enter นะคะ เราก็จะเลือกประเภทเอกสารที่เราต้องการนะคะ ในที่นี้เราจะเลือก SI ค่ะ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้นะคะ ให้กด enter แล้วกดเลือกได้เลยค่ะ ค่ะ เราจะข้ามเล่มไปนะคะ เราจะมาคีย์จุดอีกครั้ง ที่เลขที่นะคะ แล้วกด enter ค่ะ เราก็จะเลือกรายการ invoice ที่จะนำมาตัดชำระนะคะ ในที่นี้มีอยู่1รายการให้เราติ๊กเลือกที่ข้างหน้านะคะ แล้วกดปุ่ม enter หรือกดเลือกเลยค่ะ ค่ะ เราจะจ่ายทั้งหมด 53,500 บาท ก็คือเราจะรับชำระเต็มจำนวนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเข้ากันที่รายการรับค่ะ หรือเอกสารทางธนาคารนะคะ ให้เราใส่จุด แล้วกด Enter ค่ะ เราก็จะมาบันทึกรายละเอียดเอกสารการ ชำระเงินมัดจำหรือเงินล่วงหน้านะคะ ค่ะ เรามาดูกันที่ประเภทเอกสารนะคะ ประเภทเอกสารของธนาคารนะคะ ให้เราคีย์จุดลงไปค่ะ แล้วกด Enter เราก็จะเลือกประเภทเอกสารธนาคารนะคะ ในที่นี้เราได้รับ เช็คจากธนาคาร ไทยพาณิชย์นะคะ เป็นฝากโดยเช็คธนาคารอื่นนะคะ รหัสก็คือ CL ค่ะ เราจะกดปุ่มเลือกหรือกดปุ่ม Enter เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเรา กรอกเอกสารประเภทธนาคารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากรอกกันที่ เลขที่เช็คนะคะ เลขที่เช็คในจุดบอกว่าก็คือ 8829817 นะคะ แล้วก็ มาดูวันที่ทำเช็คนะคะ ก็คือเราจะให้ลงเป็น วันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 11 01 54 ค่ะ วันที่รับ จ่ายเช็คนะคะ ก็คือวันเดียวกัน ส่วนวัน due date นะคะ โจทย์กำหนดให้เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ก็คือ 01 02 54 ถูกต้องแล้วค่ะ ผู้จ่ายก็คือบริษัท จักรยาน LA นะคะ เราก็จะมาที่รหัสธนาคารของเช็คนะคะ ให้เราใส่จุด แล้วกด Enter นะคะ เราก็จะมาเลือกธนาคาร กันนะคะ ในที่นี้คือธนาคาร ไทยพาณิชย์นะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ ก็คือ SCB นะคะ ให้เรากดเลือกเลยค่ะ สาขานะคะ ก็คือสาขานครปฐมค่ะ ค่ะ เมื่อเราใส่สาขาเสร็จแล้วนะคะ ก็คือมาดูกันที่มูลค่านะคะ เราก็จะรับชำระเต็มจำนวนก็คือ 53,500 บาทถูกต้องแล้วนะคะ เราก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเช็ค ว่าที่เราทำรายการถูกต้องหรือไม่ ก็คือให้ดูที่จำนวนเงินนะคะ ว่าตรงกับรายการใน Invoice หรือไม่ ถ้าเราเช็คว่าโอเคจำนวนเงินตรงกันให้เรากด F10 เพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นนะคะโปรแกรมก็จะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ โดยเดบิตเช็ครอนำฝากนะคะ 53,500 บาท เครดิตลูกหนี้การค้า 53,500 บาทค่ะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกอีกครั้ง โปรแกรมก็ถามเราว่าพิมพ์หรือไม่ ในที่นี้เราจะพิมพ์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ให้เรากด yes ค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะถามเราว่าใช้แบบฟอร์มอันไหนนะคะ ให้เราเลือกอันแรกนะคะ แล้วกดโอเคค่ะ ค่ะ จากนั้นโปรแกรมก็จะถามว่าพิมพ์รายการสินค้านะคะ แล้วก็ให้เลือกอันแรกค่ะ พิมพ์เฉพาะใบเสร็จตัดใบส่งของเต็มนะคะ ให้เราติ๊กที่จอภาพและกดปริ้นค่ะ เราจะรอกันนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างใบเสร็จรับเงินนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเราดูทุกอย่างโอเคให้กด F10 อีกครั้ง ก็จะกลับเข้ามาที่หน้าจอนะคะ เมื่อเราไม่ใช้งานแล้วก็ให้กด Escape เพื่อออกค่ะ ค่ะ เราก็จะได้รายการเพิ่มมาอีกหนึ่งรายการนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นรายการวันที่ 11 มกรานะคะ ให้กด Escape เพื่อออก ก็เสร็จสิ้นรายการ ขอบคุณค่ะ